ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องไม่รู้ว่าอันนี้จะเข้าข่ายการรณรงค์หรือเปล่า
อันนี้ดูน่ารักนะเป็นเรื่องกิจกรรมเด็กๆนะ
เออแต่ก็ดูน่ารักจริงๆ แต่เขาห้ามรณรงค์ไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะรับหรือไม่รับก็ตามห้ามรณรงค์เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นสิก็ต้องตีความกันอีกทีนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ตกลงแล้วมันมันเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ
อืมมันยังไงกันแน่ ครับผมอ่ะโรงเรียนหลังเขาที่จังหวัดโคราชนะครับก็ระดมนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยครับเร่งเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับส่วนเด็กอนุบาลนั้นนะครับก็ให้วาดการ์ตูนสื่อความหมายแทนครับหวังกระตุ้นให้สมาชิกในครอบครัวแล้วก็ชี้นะครับว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนครับ วันนี้นะครับที่โรงเรียนจอมทองวิทยาบ้านตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งตั้งอยู่บนเขาหลังเขื่อนลำแชะซึ่งก็ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์ประชามติเพื่อให้นักเรียนและครูรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันมีมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยทางโรงเรียนนั้นได้แจกหนังสือคู่มือให้นักเรียนมีส่วนร่วมออกเสียงประชามติโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันลงประชามติก็ได้มอบหมายให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงมัธยมศึกษาปีที่สามครับเขียนจดหมายเชิญชวนผู้ปกครองให้ออกไปใช้สิทธิ์อ๋อนี่ไงคือเขาแค่บอกว่าให้ออกไปใช้สิทธิ์กันเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะรับหรือไม่รับนะครับ
รณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ ค่ะ ค่ะ
ในการออกเสียงประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้พร้อมให้ผู้ปกครองตอบข้อซักถามในจดหมายดังกล่าวด้วยว่าจะออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติหรือไม่ก่อนจะให้เด็กนักเรียนนั้นนำผลการสอบถามกลับมาส่งครูประจำชั้นภายในสัปดาห์นี้ครับนายทินเลาะคอนบุรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนจอมทองวิทยาเปิดเผยครับว่าทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมหกสัปดาห์ประชามติเจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงเพื่อส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับโดยให้นักเรียนทั้งโรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามรวมจำนวนสองร้อยสี่สิบคนจากสี่หมู่บ้านรวมทั้งครูอาจารย์สิบเจ็ดคนแม่บ้านและนักการภารโรงด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกคนเลยนั่นเองได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้มีการมอบหมายให้นักเรียนไปสำรวจสมาชิกในครอบครัวว่ามีผู้มีสิทธิลงประชามติจำนวนกี่คนด้วยกันแล้วก็มีหน่วยออกเสียงประชามติตั้งอยู่ที่จุดไหนบ้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความสำคัญของการลงประชามติการสาธิตการใช้สิทธิการลงประชามติการทำความเข้าใจเกี่ยวกับบัตรลงประชามติแล้วก็ทางโรงเรียนนั้นก็มีการจัดกิจกรรมนะคะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการมอบหมายให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงป สอง มีการวาดภาพการ์ตูนสื่อความหมายนะคะโดยการเชิญชวนให้ผู้ปกครองสมาชิกในครอบครัวนั้นออกไปใช้สิทธิ์ด้วย ส่วนวันที่ เจ็ด สิงหาคมเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นวันจริงในการที่จะต้องเอ่อออกเสียงลงประชามติก็จะให้เด็กๆนั้นจูงมือคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องทั้งหมดไปยังหน่วยออกเสียงประชามติเพื่อไม่ให้นอนหลับทับสิทธิ์พร้อมให้สังเกตการออกเสียงประชามติในหน่วยใกล้บ้านนะคะว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยเพียงใดจากจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะคะก่อนนำกลับมาทำรายงานส่งครูประจำชั้นอีกครั้ง
คือต้องบอกว่าเด็กนักเรียนที่ทำทำการรณรงค์เนี่ยก็ยังไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนะแต่ว่ามีหน้าที่เชิญชวนให้คนที่มีสิทธิ์นะไปใช้สิทธิ์ดีกว่านะครับสำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองครับทำให้มีการตื่นตัวแล้วก็ทราบนะครับว่าวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยต้องไปลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีการออกไปใช้สิทธิ์มากขึ้นกว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาด้วยขณะเดียวกันนะครับก็ได้กำชับครูและก็บุคลากรในโรงเรียนให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนและให้ออกไปใช้สิทธิ์เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ชาวบ้านและเด็กๆด้วยครับ
ใช่ เออ ใช่ ค่ะ อืม